คอร์ติซอลสูงนานๆทำร่างกายพังยังไงสำหรับคนที่มีความเครียดสะสมเรื้อรังนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเวลาที่เราเกิดความเครียดแล้วร่างกายเกิดการกระตุ้นคอร์ติซอลออกมานะครับซึ่งจริงๆแล้วฮอร์โมนคอร์ติซอลนะเป็นฮอร์โมนที่มีประโยชน์นะครับแต่ถ้าเกิดสภาวะที่เรามีความเครียดกดดันตลอดทั้งวันเท่ากับว่าไอ้คอร์ติซอลตัวนี้มันจะสูงแล้วก็สูงแล้วก็สูงอย่างต่อเนื่องครับจนทำให้สมดุลของฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยรวมถึงสารสื่อประสาทหรือสารเคมีสมองมันเสียสมดุลนั่นเองโดยผลเสียอันแรกเลยนะครับก็คือสมองครับความทรงจำนะครับการเรียนรู้สมาธิทุกอย่างจะเสียหมดเลยนะครับและยังส่งผลเสียต่อการเมตาบอลิซึมรวมถึงตับของเราครับจะทำให้เกิดภาวะตับอักเสบครับไขมันพอกตับและมีไขมันนะสะสมในหน้าท้องช่องท้องจนทำให้เรามีภาวะดื้ออินซูลินเป็นโรคเบาหวานได้ง่ายกว่าปกติและยังส่งผลเสียต่อระบบหลอดเลือดทั่วร่างกายและหัวใจครับและผลเสียต่อมานะครับก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันและลำไส้ครับภูมิคุ้มกันมันจะต่ำลงครับลำไส้เนี่ยจะมีการอักเสบหนักๆเข้าจะมีภาวะลำไส้รั่วหรือที่เรียกว่า leaky gut syndrome และยังส่งผลเสียต่อฮอร์โมนทั่วร่างกายอีกนะครับและส่งผลเสียสุดท้ายนั่นคือการนอนครับที่นอนไม่หลับทั้งคืนครับตื่นขึ้นมานะครับเราจะเต็มไปด้วยความเครียดปวดหัวปวดขมับไมเกรนมาทันทีดังนั้นเราต้องดูแลเรื่องของการนอนความเครียดผ่อนคลายออกกำลังกายสิ่งเหล่านี้จะช่วยฟื้นฟูร่างกายและทำให้เรานะครับไม่กลายเป็นโรคความเครียดเรื้อรังนั่นเองครับ